สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Spy Family Figure กันนะครับผม เป็น figure แบบที่ใช้คำว่าอะไรดีนะ หาชื่อก่อนนี่ Noodle Stopper Figure นะครับผม ซึ่งจะมีลูกเล่นของการเปลี่ยนหน้านะครับ จากหน้าปกติเป็นหน้ายิ้มนะครับผม สุดมีมของน้องอาเนียได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าของข้างในเป็นยังไงครับ Noodle Stopper คือที่เอาไว้สำหรับจับเวลาตอนกินบะหมี่สำเร็จรูปนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มา เปิดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เปิดออกไหมเอามีกาวโอ้มีสามด้านอะไรนี่นะฮึบฮึบโอเค ครบแล้ว กดผนึกอันนี้ออกมา เอาไม่ออก ต้องกดตรงนี้เหมือนเดิม อ่ะ ยับนิดหน่อย โอ้ เป็นโมเดลตัวใหญ่ใช้ได้ นี่ครับ ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ ประมาณนี้ ตัวประมาณนี้ครับ อ่า ก็ตัวไม่ใหญ่มากฮะ ว่าทำไมมันเบาๆ นี่ตัวแบบนี้นะครับ แกะมาดูดีกว่า ปึ๊บ ก็ตอนผมซื้อมันลดราคาพอดีนะ เหลือประมาณหกร้อยบาทนะครับ ก็ถือว่าราคาพอรับได้ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าแพง เอ้ย แต่มันติด ติดกาววะ หรือว่า อ่า ติดกาว ติดเทปกาวฮะ พอรับได้ ไม่ได้รู้สึกว่าราคาโหดร้ายมากนะครับ ก็เปิดดูกันเลยครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ก็เป็นน้องอาเนียนั่งนั่นเองครับ ตัวประมาณสักสิบเซนได้นะ ก็ถือว่าทำ อ่า เก้าอี้ตรงนี้พับมาดีนะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวขอซูมก่อน อ่า ก็ถือว่าภาพคมชัดนะ อาร์ตใช้ได้นะครับ สมน่ารักดีนะครับ ดีเทลอะไรก็ทำออกมาดีในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนหน้ากันนิดนึง ถอดออกตรงๆเลยปะนี่อ๋อสยองขวัญ เอาหน้ามีมาครับ ก็ใส่หน้ามีมไปแทน โอเค เอามันใส่อย่างนี้ปะอ่าโอเค มันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงฮะ เดี๋ยวผมลองไปขยับดูแป๊บนึงนะ ครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ ก็หน้ามีมนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าคอมันจะยาวไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมต้องกดลงไปอีกปะผมไม่กล้ากดเดี๋ยวมันหักก็เนี่ย อืม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ หน้าน้องมีมนะ ก็เอาไว้ตั้งแบบเวลาแบบเรากินบะหมี่ถ้วยใช่ไหม เราก็เอามาวางแบบนี้ครับ เหมือนเป็นเฝ้าบะหมี่ถ้วยให้เรานั่นเอง ก็ถือว่าโอ๊ย ก็ถือว่าน่ารักใช้ได้นะ คือเอามาตั้งแบบเป็นกิมมิคหรือว่าเป็นมีมได้นะครับ อ่าแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้หัวปกติก็ก็ถอดเปลี่ยนดีกว่านะครับ แล้วแต่เราความความชอบของเราเนอะ คือผมว่ามันเอามาเล่นกับลูกเล่นอื่นได้นะ นะอันนี้อันนี้เออนี่ใส่ง่ายกว่าแฮะ ใส่ง่ายกว่า อันนี้กี้มันฝืนๆนิดนึงครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหัวสำรองมั้ง สมมุติว่าเราเอามาวางกล่องเกมอะไรเงี้ยมันก็เอามาวางได้ครับ มันก็เป็นกิมมิคที่น่ารักดี เพราะว่าตัว balance ตรงนี้ครับเขาวางได้สวยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันวางขอบกล่องอะไรก็ก็สวยงามทุกอย่างเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม Time Stop อ่ะ Noodle Stopper เนอะก็คือเอาไว้สำหรับปิดฝาบะหมี่ถ้วยนั่นเอง แต่ว่าโดยคอนเซปต์แล้วคิดว่าเอามาตั้ง ตามกล่องเกมหรืออะไรพวกนี้น่ารักกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปตั้งกล่องเกมผมดีกว่าแป๊บนึงนะครับ อ่า นี่ครับวางแล้วสวยเท่ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ พอเอาวางตามกล่องบอร์ดเกมนะ ผมว่ามันก็มีกิมมิคของมันเองนะเห็นไหม คือพอวางปุ๊บมันดูแบบเออดูเท่มีเสน่ห์ขึ้นมาเลย เรียกว่าเป็น อาเนียในเวอร์ชั่นกวนได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ อาเนีย Forger นะครับ ที่มีกิมมิคในเรื่องของการวาง บนฝาถ้วยบะหมี่แต่เราเอามาประยุกต์ได้นะ วางกล่องนี้ก็น่ารักดีอีกแบบนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะ ผมจะรีวิวอะไรนะครับ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ See ya.